ฝากขายซื้อขาย ไอ ดี เกม PES มาที่เพจ PREE PES เท่านั้น สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนไปดูการเล่นแผน Tiki Taka แบบ สี่ สาม สาม โดยเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะฮะ ซึ่งจะเป็นแบบ original นะ ไม่มีการสวนกลับนะครับ อาจจะมีบ้างนะ บางจังหวะนะ แต่ว่าเราจะเน้นการส่งบอลครองบอลกันที่ตรงกลางนะฮะ แล้วก็จะใช้ตรงกลางในการขยี้คู่แข่งเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาเลือกตัวนักเตะก่อนเลยนะครับ ก่อนอื่นคือผู้รักษาประตูนะ ผมเลือกเป็นมาร์ค อันเดร แทร์สเตเกนนะฮะ ผู้รักษาประตูของบาร์เซโลนานะครับ ที่เป็นสไตล์ Offensive Goalkeeper นะครับ นี่คือนักเตะ สิบเอ็ด คนจะเป็นสไตล์ไหนก็มาดูกันนะฮะ ด้านขวานะเป็น Trent Alexander-Arnold นะครับ เป็น Cross Specialist นะฮะ จริงๆ เพราะว่าเป็น Trent ก็เลยเอาตัวนี้นะฮะ ตัวต่อมานะครับ มาใช้ The League นะครับ เป็น Build Up นะฮะ ต้องเปลี่ยนกองหลังออกไปนะ ตัวต่อมานะครับ ผมขอใช้อาราบานะฮะ Build Up นะครับ เป็นอาราบานะ แล้วก็คนต่อมาฮะ แบ็กซ้ายนะครับ ขอเลือกตัวที่ ตัวที่เร็วๆอย่างอฟองโซเดวีแล้วกันนะฮะ ตัวต่อมานะครับ เป็นอฟองโซเดวีเนี่ย เออ เป็นนักเตะเป็นสไตล์ Offensive Fullback นั่นเองนะฮะ นี่คือนักเตะที่ผมอัพแล้วหลายคนเลยนะ เพราะว่าแต่ก่อนผมเคยเล่นแผนที่เป็นการครองบอลแบบนี้นะฮะ แบบเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะ ก็เลยได้อัพนะฮะ ตอนแรกๆเลยนะ ตรงกลางรับนะครับ ขอใช้เป็นเซเกียวบุสเกตนะฮะ ตัวคู่บุญผมเลยนะ แล้วก็ด้านซ้ายฮะ ตรงกลางด้านซ้ายเป็น Creative Playmaker อย่างเปดรีนั่นเองนะฮะ แล้วก็เซเกียวบุสเกตเนี่ยเป็น Anchor Man นั่นเองนะฮะ เควิน เดบรอยนะครับ เป็นสไตล์ Creative Playmaker เหมือนกันฮะ ตรงกลางนะผมขอใช้ฮาแลนด์แล้วกันนะฮะ กองหน้าตรงกลางนะ Center Forward นะครับ ฮาแลนด์แทนเลวานไปเลย ด้านขวานะครับ ผมใช้เป็นสไตล์ ใครก็ได้ที่เป็นสไตล์ที่เป็น Prolific Winger นะฮะ ตัวไหนดี ริยาดมาเรสนะ ผมชอบนะฮะ แล้วก็ด้านซ้ายผมขอใช้ซาดิโอมาเน่แล้วกันฮะ โอเค นี่นะฮะ ขอไปปรับตำแหน่งก่อนนะว่าใครจะเล่นอะไรตรงไหนนะฮะ ลุย โอเค เทรนต์เป็นคนเปิดมุมนะ แล้วก็คนที่จะเล่นลูกโหม่งนะฮะ จุดแรกเป็นฮาแลนด์ จุดที่สองเดลิกแล้วกัน และจุดที่สามก็คือเดบรอยแล้วกันฮะ โอเค กัปตันทีมเป็นเซร์คิโอ บุสเกตนั่นเองนะฮะเราจะเล่นแผนของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับ คนนี้นั่นเองนะเป็นการครองบอลนะฮะ ราคาประมาณ ห้าแสนนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ โอเคเป็นโค้ชที่ทุกคน อยากได้อยู่แล้วนะฮะ เอาล่ะเราจะไปเล่นกับคนดูนะครับว่าจะเป็นยังไง นี่นะครับอีเวนท์ที่เราจะเล่นนะฮะเก็บสามแต้มให้ได้นั่นเอง เอาละฮะเจอคู่แข่งแล้วนะครับ วันนี้ขอให้เล่นให้ดีให้ได้นะฮะ กิเรก้านะผมว่าเจอ press แน่นอนนะฮะ บอลแบบว่าครองบอลอย่างนี้เจอ press ไปไม่ค่อยรอดนะฮะฟูลแมนยูด้วย คาเซมิโร่มาลาเซีย ลิซันโดมาติเนสด้วยนะฮะ โอเคฟูลแมนยูนะครับเจอกับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เป็นเวอร์ชันเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะฮะ แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ ได้นักเตะมาใหม่เพิ่มเยอะเกินไปนะฮะเยอะมาก <laughs> มีแค่เดบรอยกับฮาแลนด์แล้วก็มาเรสนะ ที่เป็นตัวจริงๆนะฮะนอกนั้นก็ตัวใหม่ทั้งนั้นนะฮะ โอเค แต่ว่าอยู่ในคราบของบาร์ซ่านะโอเค ลุยกันเลยฮะ เดี๋ยวขอจับทางก่อนว่าคู่ต่อสู้เขา press เราแค่ไหนนะฮะ โอเคอืมเกือบโดนนะฮะ มา เปดรี้ ไปฮะด้านโน้นฮะ ตรงนี้ฮะ ติกิตาก้าของจริงนะมาแล้วนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ มาฮะเราค่อยๆไปนะฮะ อืมเขาไม่เพรสเลยนะ โอเค ได้ฮะไปฮะฟองโซ่ไปฮะ อืมนิดเดียวฮะฟองโซ่กับมาเน่ จากบาเยิร์นมิวนิกนะฮะโอเคเราครองบอลได้ เราเน้นครองบอลไว้ก่อนนะ อู้ติดนะฮะไปแล้วตรงโน้น ฮาแลนด์โอ้โหเรียบร้อยฮะ ยังไม่มีติกิตาก้าสวยๆนะแต่ว่าจังหวะนี้ก็โอ้โหถือว่า เป็นแบบฉบับที่ดีนะฮะที่มาไทเดลิกเปิด ออกด้านขวานะฮะแล้วก็มีตัวเติมขึ้นมาอย่างเทรนนะฮะ ได้ผลนะ ลงก่อนลงก่อนเออสวยฮะฟองโซ่ เราโดนบีบนะฮะโดนบีบสองคนนะโอเคเราแก้ตัวก่อนนะ ทีมครองบอลต้องประมาณนี้นะ โอ้โห พลาดนะฮะโอ้โหโอเค ดีฮะ นี่เขาบีบเร็วนะฮะ ไม่ยอมฮะฟริป โอเค เรียบร้อยฮะอย่างนี้ เซต กลับก่อน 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 นี่ฮะทีติก้าอย่างสมบูรณ์แบบสมบูรณ์แบบ นี่ฮะสามเหลี่ยม ตรงนี้โอ้เดบรอย โดนบีบ ออกด้านข้างตรงนี้ฮะอุ๊ย เปดี้โอ้โหโดนตันผม ส่งพลาดนะครับโอเคฮะเซเกียวบุสเกตของเรา ฟรึบ โอ้โหฮาแลนด์สวยมากใครเติมไหมมีใครเติมไหม โอ้โหไม่ทันฮะ พื้นที่มันแคบมากๆนะฮะจังหวะนี้ ไม่เน้นอะไรนะเราเน้นครองเกมให้ได้ทั้งเกมก็พอนะแล้วก็ ไม่ให้เขายิงนะ อย่างนี้นะฮะมา แล้วก็ ครองบอลนะฮะกองหลังก็มีส่วนในการครองบอลอยู่แล้วนะฮะ สวยไหมบุสเกต อาราบา บุสเกตฮะโอเคฮะมาฮะค่อยๆขึ้นเกมไปด้านข้างก่อน ยังไม่ไปฮะออกด้านข้างตรงนี้ฮะสวยครับ ฟรึบนิดเดียว ได้เฉยฮะฟรึบ เทรนต์เทรนต์ทรงโอ้โห บอลออกครับ จบไปที่ครึ่งแรกนะฮะ โอเคเรามีโอกาสครองบอล หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะมีโอกาสยิงครั้งเดียวแล้วก็เข้ากรอบได้ประตูเลยหนึ่งลูกนั่นเองนะฮะ สวยงามมากๆครับสำหรับจังหวะหลายๆจังหวะนะ เราเน้นครองบอลนะอาจจะไม่ได้ชนะหลายลูกนะครับแต่ว่า ขอแค่เกมเราชนะนะครองบอลได้ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่มันบ้ามากเลยนะฮะนี่มันสไตล์ทีมใหญ่เจอทีมเล็กเลยนะ แมนซิตี้เจอทีมเล็กๆอะไรประมาณนี้เขาก็ครองบอลประมาณนี้นะฮะ โอเคบุสเกต ดึงก่อนนะฮะเขาไม่ไล่แล้วก็ ยึกยักอย่างนี้นะฮะเออ ค่อยๆเลือกนะฮะค่อยๆเลือกเบรดี้ ส่ง โอเคทะลุมาอือหือทะลุเกิน เทรนต์เทรนต์รู้ตำแหน่งฮะเรื่องเกมรับนี้เทรนต์นี่บ่อเลยนะฮะ เอาไงดีเดบรอยลงมาช่วยเดบรอยลงมาช่วย สวยฮะเบรดี้อือหือ เราจะเล่นสวนกลับแต่ก็ใจเย็นก่อนให้มาเน่ ระวังนะฟองโซเดวี่วิ่งเลยนะ มาเน่ก็วิ่งนะโอ้โหนิดเดียวนะฮะ มาเน่เกือบเกือบส่งให้ฮาแลนด์ได้อยู่แล้วเชียวนะเบรดี้ฮะ เรา เซียนการส่งบอลแคบช่องแคบอยู่แล้วนะฮะนี่ ใช่ไหมใช่ไหมแต่ว่าติดเฉยเลยนะโดนบังไว้นะฮะ ลงมาก่อนฮะ เรานำอยู่นะเราไม่ได้กดดันอะไรนะฮะ โอเคฮะเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหพลาด ลูกนี้สวยฮะฟองโซเดวิส ไปฮะ ไปฮะโอ้โหนิดเดียว โอเคเขาจะครองบอลบ้างนะไม่เป็นไรฮะเรานำอยู่นะครับ แล้วแต่เขาเลยนะฮะเราไม่ไล่ด้วยอ่ะเออ เราตั้งโซนรับนะฮะ แล้วก็ตอนเขาบุกมาแดนของเราเราก็ค่อยๆบีบนะฮะ ค่อยๆบีบนะ เคลียร์ฮะสวยครับ สวยฮะ สวยครับฟองโซเดวิสโอเคฮะ โอเคขอพักเกมหน่อยนะฮะอาจจะต้องเปลี่ยนสักตัวนะผมว่าบุสเกตเหนื่อยมากๆแล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่าผม มีตัวสำรองตัวอื่นไหมนะ กองกลางนะฮะ คิมมิกครับผมโอเคฮะ หรือไม่ก็เดยองก็ได้นะคิมิกน่าจะเป็น Orchestrator นะครับ ซึ่งพอดีมากๆนะ โอเค สวย โอเคฮะ ปัดป้องมาได้สำหรับแทสเตเกนโดนมือแทสเตเกนนะฮะ โอ้ช่องแคบจังหวะนี้ นิดเดียว มาลาเซียมาลาเซีย มาลาเซีย ฟอร์มแมนยูดีมากๆนะครับช่วงนี้ฟรึบฟรึบฟรึบ โหโล่งๆฮะโอ้โหมานี่มาด้านนี้ได้ไงฮะ ฮาแลนด์รออยู่ฮาแลนด์รออยู่ แต่ว่าใครเออโหเบรดี้อยู่ตรงนั้น ลงก่อนนะครับคิมิก คิมิก คิมิกรอ โอ้โหหมดเวลาฮะชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับทุกคน ไม่แย่นะไม่แย่เลยเราเราเล่นได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ชนะมาได้นะฮะ เหมือนเขาจะไม่มีโอกาสได้ยิงเลยนะครับ เพราะว่าเราคุมโซนอย่างดิบดีเลยนะ โอเคฮะ ดูสถิตินิดนึงนะครับ เออเขามีโอกาสยิงหนึ่งครั้งนะฮะเราก็หนึ่งครั้งแต่ได้หนึ่งประตูนะฮะเราส่งบอลไปแปดสิบห้าครั้งตรง เจ็ดสิบสองนะฮะ แล้วก็ ประมาณนี้นะ จังหวะได้ประตูถือว่าสวยที่สุดแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์เกมกันเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะแล้วก็ทำยังไงในจังหวะบางจังหวะนั่นเองนะฮะ มาวิเคราะห์การเล่นของเรานะครับจังหวะนี้นะนักเตะของเขาเปิดบอลยาวขึ้นมานะครับเทรนต์ส่งให้มาเรสนะฮะ จังหวะนี้ก็จ่ายติดตรงนี้นะฮะเดลิกก็เลยตบเข้าตรงนี้แล้วก็เปิดเข้าตรงกลางแบบนี้นั่นเองนะฮะ ก็เรามีโอกาสมากๆนะครับในการทำประตูถ้าเราแบบ แทงบอลออกด้านข้างบ่อยๆนะคือนักเตะที่เราเลือกมาเนี่ยที่ผมเลือกมานะเป็น prolific winger สองคนเนาะด้านซ้ายด้านขวานะทั้งมาเรสแล้วก็มาเน่เนี่ย เป็น prolific winger ที่จะยืนชิดริมเส้นมากๆนะครับไม่ใช่แค่จังหวะนี้นะจังหวะอื่นๆเนี่ยเขาก็ยืนริมเส้นแล้วก็โล่งๆเลยนะฮะ ส่วนจังหวะนี้นะเทรนต์ก็เติมขึ้นมาอย่างดีเลยนะครับเป็น cross specialist นะฮะนักเตะที่เปิดบอลได้ดีอยู่แล้วนะฮะจังหวะนี้ก็เลยได้ประตูชัยไปเลยนะฮะนี่คือหนึ่งศูนย์ของผมครับแล้วก็ เราก็มีโอกาสในการแบบ ครองเกมเหนือกว่าได้อย่างดีเลยนะฮะคือไม่สำคัญเลยว่าเราชนะเยอะหรือน้อยนะฮะชนะก็คือชนะนะครับ ซึ่งดีมากๆเลยนะฮะ มาดูกันที่จังหวะต่อบอลตรงนี้บ้างนะฮะมาเรสนะฮะยืนอยู่ริมเส้นนะฮะแล้วก็ส่งให้ เทรนต์เทรนต์แทงให้อย่างนี้นะฮะส่งบอลกลับไปแล้วก็แทงแทงบอลให้มาเรสแบบนี้ก็ทำได้นะครับ ซึ่งมันดีมากๆนะเพราะว่าเราสามารถที่จะขึ้นเกมได้อย่าง รวดเร็วเลยนะถ้าเราเจอทีมที่ชอบเพรสหนักๆเนี่ยเราทำได้ดีเลยนะฮะเพราะว่านักเตะเขาจะเสียตำแหน่งแล้วก็ทำให้เราหลุดได้เลยนะฮะ ถ้าเขาทำบ่อยๆนี่โอ้โหถือว่าเป็นของดีของเราเลยโอกาสดีๆเลยนะฮะแต่ว่าเราหลุดไม่ได้นะครับจังหวะนี้เราก็เลย ส่งบอลกลับไปหาฮาแลนด์นะฮะซึ่งฮาแลนด์ก็หลุดไม่ได้นะก็เลยกลับไป ครองบอลกับเพื่อนก่อนนะครับ และจังหวะนี้ก็เป็นเซเกลบุสเกตส่งให้เปดีเปดีส่งให้บุสเกตอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วก็ครองบอลเรื่อยๆนะ หาช่องเรื่อยๆนะฮะเกมนี้ค่อนข้างแบบ ค่อนข้างทำยากเลยนะเพราะว่าเป็นแผนที่ เราต้องครองบอลเองอ่ะแล้วก็จะแทงทะลุช่องได้ค่อนข้างยากนะครับยกเว้นจะเป็นด้านข้างอย่างที่บอกไปนะฮะแผนนี้ก็เลยรู้สึกว่า ยังไม่ถนัดสำหรับผมเท่าไหร่ในการเล่นติกิตาก้านะคือเล่นส่งบอลไปมาทำได้อยู่แล้วแต่ว่า จะไปพื้นที่สุดท้ายอ่ะทำยากมากนะฮะ ก็นานๆจะทำได้หนึ่งครั้งนะครับไม่เหมือนแผน Quick Counter ที่เล่นสวนกลับนะฮะ ผมชอบแบบนั้นมากกว่านะที่จะ ส่ง สองสาม ทีแล้วก็วิ่งทะลุช่องได้เลยนั่นเองนะครับอันนั้นก็อาจจะไม่ใช่ติกิตาก้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าผมก็ปรับใช้ได้นะสำหรับตัวนั้นนะฮะแต่ว่านี่คือติกิตาก้าแบบส่งไปส่งมาอย่างจริงๆนะแต่ว่าการจะได้ประตูนั้นก็ ต้องเนียนจริงๆนะฮะแล้วก็จังหวะต้องเป๊ะจริงๆนะฮะถึงจะได้ประตูนั่นเองนะฮะนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ฮะหากใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ PREE PES ด้วยนะฮะ สามารถคอมเมนต์ได้นะครับอยากเห็นแผนไหน คอมเมนต์มาได้เลยนั่นเองครับบ๊ายบายครับ